ปทุมเกสร เป็นพระบิดาและพระมารดาของพระอภัยมณีและศรีสุวรรณ
พระอภัยมณีเป็นโอรสของท้าวสุทัศน์ กษัตริย์แห่งกรุงรัตนากับนางปทุมเกสร มีน้องชายชื่อศรีสุวรรณ พระอภัยมณีไปเรียนวิชาเป่าปี่จนเชี่ยวชาญ สามารถทำให้ผู้ที่ได้ยินเสียงเป่าปี่เคลิ้มหลับได้ แต่ท้าวสุทัศน์ไม่พอพระทัยจึงขับไล่ออกจากเมืองไปพร้อมกับศรีสุวรรณ พระอภัยมณีมีนิสัยเจ้าชู้จึงมีภรรยาหลายคน
ศรีสุวรรณ เป็นน้องของพระอภัยมณี ได้เรียนวิชากระบี่กระบองจนชำนาญ แต่วิชาที่เรียนไม่ถูกใจท้าวสุทัศน์ จึงถูกขับไล่ออกจากเมือง พร้อมกับพระอภัยมณี ระหว่างการเดินทาง ศรีสุวรรณต้องพลัดพรากจากพี่ชาย จนผ่านไปหลายปีจึงได้พบกับพระอภัยมณีอีกครั้งหนึ่ง
ตัวละครในกลุ่มต่อมานะคะ เป็นพราหมณ์ทั้งสามคนที่ได้พบกับพระอภัยมณีและศรีสุวรรณ ก่อนที่จะพบกับนางผีเสื้อสมุทรค่ะ นั่นคือ วิเชียรเป็นพราหมณ์หนุ่มมีความชำนาญในการยิงธนู สามารถยิงได้คราวละเจ็ดดอก แต่ละดอกถูกเป้าหมายอย่างแม่นยำ
โมรา เป็นพราหมณ์หนุ่มมีความรู้ในการใช้ฟางหรือหญ้ามาผูกเป็นเรือสำเภาแล้วเสกให้แล่นน้ำได้ทุกแห่งหน
สานนท์เป็นพราหมณ์หนุ่มมีวิเชียรจับยามสามตาดูฤกษ์ยาม และสามารถเรียกลมเรียกฝนได้
ทั้งสามได้พบกับพระอภัยมณีและศรีสุวรรณ จนกระทั่งพระอภัยมณีถูกลักพาตัวไป ทั้งสามจึงเดินทางติดตามพระอภัยมณีร่วมกับศรีสุวรรณด้วย
ตัวละครในกลุ่มต่อไปนะคะ บี้เชื่อว่าน้องๆต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี นั่นคือนางผีเสื้อสมุทร เป็นยักษ์อาศัยอยู่ในท่ามกลางทะเล สามารถแปลงร่างเป็นหญิงสาวแสนสวยได้ ชาติก่อนได้พรจากพระอิศวร ให้ถอดดวงใจใส่ไว้ในก้อนหิน นางจึงกำเริบใจไปต่อสู้กับพระเพลิง จึงถูกไฟกรดเผาร่างจนมอดไหม้ กลายกลายเป็นปีศาจสิงอยู่ในก้อนหินที่ฝากหัวใจไว้ ครั้นเวลาเนิ่นนานปีก็กลับมีชีวิตอี ครั้งหนึ่ง วันหนึ่งนางเห็นพระอภัยมณีจึงนึกรักผู้เคยอยู่กับนาง นางแปลงร่างเป็นหญิงสาวแสนสวย และมีบุตรกับพระอภัยมณีอีกครั้งหนึ่ง ชื่อว่าสินสมุทร
สินสมุทรเป็นบุตรของพระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทร มีรูปร่างหน้าตางดงามคล้ายกับพระอภัยมณี มีเขี้ยว ตาแดง และมีกำลังมาก
ตัวละครอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ คือตัวละครที่ช่วยให้พระอภัยมณีหนีจากนางผีเสื้อสมุทรได้ นั่นคือ ทายสิคะว่าเป็นตัวอะไรที่ช่วยพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทร ทายสิคะ ทายสิคะเห็นหน้าแล้วว่าเป็นตัวอะไร ตัวอะไรคะ อุ้ยเก่งมาก นางเงือกมีร่างครึ่งคนครึ่งปลา คือแปลงท่อนบนเป็นหญิงสาวสวย แต่ท่อนล่างตั้งแต่เอวลงไปมีหางเป็นปลา อาศัยอยู่ในทะเล นางได้ช่วยพาพระอภัยมณีและสินสมุทรหนีนางผีเสื้อสมุทรไปยังเกาะแก้วพิสดาร และตกเป็นภรรยาของพระอภัยมณี และมีลูกมีลูกชายรูปร่างหน้าตาเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ ชื่อว่าสุดสาคร
สุดสาครเป็นบุตรของพระอภัยมณีกับนางเงือก ว่ายน้ำและดำน้ำเก่ง โยคีนำมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่เกิด และสั่งสอนวิชาให้จนแตกฉาน โยคีแนะนำให้สุดสาครตามหาพ่อ โดยใช้ไม้เท้าวิเศษไว้ป้องกันตัว และตามหาพระอภัยมณีจนพบ
จากนั้นพระอภัยมณีได้เดินทางออกจากเกาะแก้วพิสดาร โดยอาศัยเรือนของนางสุวรรณมาลี นางสุวรรณมาลีเป็นธิดาของท้าวศิลราช กษัตริย์เมืองผลึกกับนางมณฑา นางมีรูปโฉมงดงามมาก แต่มีนิสัยขี้หึง ได้หมั้นหมายไว้กับศรีสุเรน เป็นโอรสกษัตริย์เมืองลังกา นางได้พบกับพระอภัยมณี โดยสินสมุทรพยายามไปสื่อรักให้นางรักใคร่กับพระอภัยมณี ทั้งสองมีธิดาฝาแฝดชื่อสร้อยสุวรรณกับจันสุดา ต่อมาเมื่อพระอภัยมณีตัดสินใจบวช นางสุวรรณมาลีจึงตามไปปรนนิบัติรับใช้ด้วยความจงรักภักดี ตัวละครในกลุ่มต่อไปนะคะ ที่เชื่อว่าน้องๆหลายคนอาจอาจจะยังไม่เคยรู้จัก นั่นคือ
นางเกศรา เป็นธิดาของท้าวทศวงศ์ กษัตริย์เมืองลงเรือ นางมีกลิ่นตัวหอมมาก และมีรูปโฉมงดงามมาก กษัตริย์หลายเมืองส่งทูตมาสู่ขอนาง แต่ท้าวทศวงศ์ไม่ยกให้ใคร ครั้งสุดท้าย ท้าวอุเทนกษัตริย์เมืองชวา ส่งทูตมาสู่ขอและขู่ว่าถ้าไม่ยกให้จะยกทัพมาตี เมื่อศรีสุวรรณกับพราหมณ์ทั้งสามเดินทางมาถึง นางเกศราได้พบศรีสุวรรณและรักใคร่กัน ท้าวอุเทนยกทัพมา ศรีสุวรรณกับพราหมณ์ก็อาสาต่อต้านข้าศึกจนได้รับชัยชนะ ศรีสุวรรณกับนางเกศราแต่งงานกันและมีลูกสาวคนหนึ่งชื่อ นางอรุณรัศมี
นางอรุณรัศมีเป็นธิดาของศรีสุวรรณกับนางเกศรา นางสนิทสนมและเป็นเพื่อนเล่นกับสินสมุทรมาตั้งแต่เล็ก ความใกล้ชิดของทั้งสองคนทำให้เกิดความผูกพันรักใคร่กัน และได้แต่งงานกับสินสมุทรหลังจากเสร็จศึกเมืองลังกา ตัวละครในกลุ่มนี้นะคะ จัดได้ว่าเป็นต้นเหตุของศึกระหว่างเมืองผลึกกับเมืองลังกา นั่นคือ
อุสเลน เป็นคู่หมั้นของนางสุวรรณมาลี รู้ว่านางสุวรรณมาลีหายไปก็เสียใจ แล่นเรือออกตามหา อุสเลนพบพระอภัยมณีอยู่บนเกาะกลางทะเล ก็ส่งสารลับลงเรือไปด้วย แล้วเดินทางต่อไปจนพบเรือของสินสมุทรซึ่งมีนางสุวรรณมาลีอยู่ด้วย แต่สินสมุทรไม่ยอมคืนนางสุวรรณมาลีให้ จึงต้องต่อสู้และพ่ายแพ้แก่สินสมุทร อุสเลนได้รับบาดเจ็บสาหัส ต้องหนีกลับไปเมืองลังกา เมื่อบาดแผลหายดีแล้ว ก็ยกทัพไปตีเมืองผลึก เพื่อแย่งนางสุวรรณมาลีมาคืน แต่เสียทีถูกกลอุบายของนางวาลีจนถูกจับตัวไว้ได้
ต่อมานะคะ นางระเวงวัลลา เป็นธิดาของกษัตริย์เมืองลังกา เป็นน้องของอุสเล เมื่อพ่อและพี่ชายของนางตาย นางก็ครองเมืองแทนและต้องการแก้แค้น จึงส่งภาพวาดของนางซึ่งทำเสน่ห์ไว้ พร้อมกับแนบจดหมายชักเชิญให้ทำศึกกับเจ้าเมืองผลึกไปยังเจ้าเมืองต่างๆ บรรดาเจ้าเมืองหลงรูปหล่อนั้น จึงยกทัพมารบกับเมืองผลึก แต่พ่ายแพ้ไปหมดทุกกองทัพ พระอภัยมณีจึงยกทัพมาตีเกาะลังกาบ้าง นางละเวงจึงใช้วิธีทำเสน่ห์ใส่ให้พระอภัยมณีหลงรักนาง แล้วยุให้ต่อสู้กับกองทัพเมืองผลึก จนโยคีแห่งเกาะแก้วพิสดารมาเทศนาโปรด สันติสุขจึงกลับคืนมา เมื่อพระอภัยมณีออกบวชนางก็ตามไปปรนนิบัติรับใช้
นางวารีมีรูปร่างหน้าตาที่เต็มไปด้วยรอยบาดแผล นางวารีได้ศึกษาเล่าเรียนตำรับตำราของบิดาจนมีความรู้แตกฉาน เมื่อพระอภัยมณีประกาศรับสมัครคนดีมีฝีมือเข้ารับราชการ นางวารีก็ไปสมัครและขอให้พระอภัยมณีแต่งงานกับนางด้วย พระอภัยมณีเห็นว่านางมีสติปัญญาเป็นเลิศ จึงแต่งตั้งให้นางเป็นสนมเอก นางเป็นผู้ออกอุบายให้จับตัวอุศเรนได้ และใช้วาจาพูดเยาะเย้ยจนอุศเรนอกแตกตาย แต่สุดท้ายนางถูกปีศาจของอุศเรนเข้าสิงร่างจนป่วยหนักและถึงแก่ความตายในที่สุด
ต่อมานะคะ ตัวละครในชุดสุดท้าย ที่เชื่อว่าน้องๆอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้ชื่อนี้มาก่อน แต่ก็มีความสำคัญกับเรื่องนี้ นั่นคือ นางลัมพาสาลี เป็นธิดาของอิเลน เจ้าเมืองหน้าด่านชั้นนอกของเมืองลังกา มีผิวขาวราวกับสำลี รูปร่างหน้าตาสวยงาม พ่อของนางตายขณะสู้รบกับศรีสุวรรณ นางละเวงยกย่องให้เป็นน้องสาว เพราะชอบที่นางรัมพาสาลีมีความกล้าหาญและมีฝีมือ นางละเวงสอนให้นางรัมพาสาลีทำเสน่ห์ใส่ศรีสุวรรณ เพื่อตัดกำลังกองทัพของฝ่ายเมืองผลึก นางจึงมีลูกชายกับศรีสุวรรณชื่อวราธิดา
นางยุพาผกาและนางจุฬาลีวัล ทั้งสองเป็นเป็นฝา
ทั้งสองเป็นเด็กกำพร้าที่บาทหลวงตีโกเลี้ยงไว้ ต่อมานางละเวงได้ขอเป็นลูกเลี้ยง โดยนางละเวงสอนให้ยุพาผกาทำเสน่ห์ใส่สินสมุทร เมื่อครั้งเสร็จศึกเมืองลังกา นางยุพาผกาจึงมีลูกกับสินสมุทรชื่อวายุพัส ส่วนนางจุฬาลีวัลได้ทำเสน่ห์สุดสาคร มีลูกกับสุดสาครชื่อว่าหัสกันต์ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำตัวละครของนักเรียนชั้นม หกทับหนึ่ง แน่นอนว่านิทานทุกเรื่องต้องมีข้อคิดเช่นเดียวกับนิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณี มีคติสอนใจแทรกอยู่ตลอดเรื่อง ล้วนมีที่มาจากประสบการณ์ของท่านสุนทรภู่เป็นส่วนใหญ่ พระอภัยมณี ลอหรือนางผีเสื้อสมุทรสะท้อนให้เห็นถึงอนุภาพของความรักที่อาจจะทำลายหรือสร้างสรรค์ก็ได้ ดัง นั้นหากเราจะมีความรัก ควรรักอย่างมีสติ และการพึ่งพาช่วยเหลือกันเป็นสิ่งที่ดี เช่น การที่เราช่วยเหลือพระอภัยมณีตลอด
และการหลงใหลในลวดลายภายนอกไม่ใช่เรื่องที่ดี เพราะเมื่อเวลาผ่านไปร่างกายย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาไม่เที่ยงแท้ ดังเช่น คำกลอนที่เป็นเนื้อหาภายในเรื่อง แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุด